Cast stage 5หน่อยอยากรู้มันได้อะไร เก็บแม่งหมด
เก็บแม่งหมด
กูตายเนี่ย อะไรเนี่ย drop อะไรมาอีกเนี่ย ตัวเดียวครับตัวเดียว เว้ยทำไมมันยังรับได้อีกอ่ะเมื่อกี้ผมยังไม่ได้รับหรอ เมื่อกี้ผมกดเก็บผมไม่ได้ cash out ฮัลโหล item นี้มันเวอร์จัดเฮ้ยไม่แพ้ใครละมั้งโหดขนาดเนี้ยมันไม่ใช่แค่ว่าเรา win streak แล้วมันจะแบบให้รางวัลเราอะ เราแม่งต้องกด up เวลแบบบางทีแบบมันไม่เป๊ะขนาดนั้นนะที่เราแบบเราจะ up เวลให้มันแบบ ทีละนิดทีละนิดบางทีแบบบาง turn เราต้อง spike แล้วแต่ว่าแบบ คือเราต้อง spike แล้วแต่ว่า ไอต้นไม้มันก็แบบมันก็ไปได้ทีละ turn ทีละ turn ทีละ turn อย่างนั้นอะ แล้วคือ turn ที่เราต้องแบบต้องใช้เงินจนหมดตัวเพื่อแบบ spike แล้วอะ แล้ว turn หน้าต้นไม้มันก็ไม่ได้ up แล้วเพราะเราใช้เงินไปหมดแล้ว กำพาตอน low เออมันคนละ feel อะ มันเป็น comp ที่แบบ เหมือนจะ tempo เหมือนกันอะแต่ว่าแบบ มันเล่นยากกว่าเยอะเลยอะเล่นยากกว่า Conqueror เยอะเลยอะ ยากจริงใช่ครับยากจริง แต่คือตอนนี้ nerf แอนนี่ด่วนๆเลย nerf แอนนี่กับโคโมโกะด่วนๆเลย อ๋อไม่ได้ซื้อเมื่อกี้ เฮ้ยคุ้นๆไหมเนี่ย เดี๋ยวนะแต่จริงๆถ้าเล่น reroll มันก็ไม่แย่แต่ว่ากูก็คงไม่เล่นหรอก เล่นยากเกิน ปิดไฟ ยังไม่รู้วิธีที่ดีที่สุดด้วยแหละเพิ่งเปิดได้3 วันแต่รู้แค่ว่ามันอ่อน เมื่อกี้โดนมันจัดไอ้นี่ให้ก็โหดอยู่นะ อะไรวะ ไอ้นั่นอะนั่นแหละรู้แต่ว่าโดนมันจัดให้อะเฮ้ย shop กิจนี่ไง Exotech Case โอ้กูไม่ได้เก็บตัว Exotech ไว้เลยดิอยากเล่นนะแต่ว่า ไปก่อนแล้วกัน อันนี้เหมือนจะเก่งแต่ว่าไม่มีตาก็เล่นยากอยู่ดีปะ ลองเล่นเกมดูเปล่าวะ วิสแลมมิ่งวะสแลมมิ่งแล้วก็ไปเล่น ไม่เอา
My prey thinks it's so clever.
เว้ย ลดตีไปก่อน ถ้าเล่นแพ้ ไปเล่นไอ้ comp ขาวๆดีกว่า comp ขาวๆคือ Cypher ตอนนี้เปิดแค่2พอไอ้ Comp ออก เดี๋ยวเราลองเล่น reroll
Now I'm angry.
ช็อปเกียรเซต13แม่งโหดนะเว้ยแต่เซตนี้ Comp reroll แม่งไม่ค่อยว่ะ เอ้า กูโดนแล้วเนี่ย
Lights out.
โอ้แต่เนี้ยอันนี้เขาน่าจะ fast 8
All in.
เดี๋ยวนะ หา comp reroll เล่น ทวิตเฟดปะล่ะ กูจะไปเล่นทวิตเฟดแต่กูไม่มีทวิตเฟดสักตัว <coughs> ช็อปกิจเล่นมา3วันโลแค่ตัว5บาทโคตรเก่ง ตัว5บาทมันเก่งมากอะ แล้วไอ้ comp แอนนี่อะปัญหาคือแม่งเป็น comp ที่แบบ มึงใส่ตัว regen ได้ทุกตัว comp แอนนี่แม่งคือแบบ ถ้ามันฮิตคือแบบว่าสู้ยากจัดอะ
Let's admire me for a bit.
เอาจริงป่ะเราไปเล่น เราเล่น Draven ได้ป่าวะ ไฮเปอร์แฟงไฮเปอร์แฟง กากนะไฮเปอร์แฟง
Night, night.
มาสมัครทัวร์พี่หน่อยค่ะน้องสุดหล่อ ผมเหรอ ถ้าเรื่องหล่อผมหล่อกว่านะ ทัวร์พี่ไม่นัดอันนั้นเราไม่ใช่เหรอ ทัวร์พี่ไม่นัดปิดเราไม่ใช่เหรอ
Let's admire me.
ผมเห็นประกาศสายอยู่นะ ถูกไหมผมเข้าใจถูกไหม เมื่อวานผมไปดูโพสต์พี่ไม่นัดโพสต์อยู่อะแล้วผมก็มือไปโดนไอ้นั่นอะปุ่ม มีอะไรให้ช่วยไหม ตกใจหมด เราไม่มาอ่ะปิดเมื่อวาน พันสมัครได้ พิเศษให้สุดหล่อ นั่งดูได้ไหมนั่งดู
Mess with the bull and you get the horn.
เผื่อมีหน้าที่อะไรให้ช่วยหรือเปล่า
Try.
เดี๋ยวนะ กูต้องซื้ออะไรเนี่ย
I have my orders.
เฮ้ยเลอบองอยู่ไหนอะ เลอบอง
Mess with the bull and you get the horns. Well, hello there, handsome.
เล่นมันเล่น win streak ได้ป่าวะ มา ผมกะคิดไปภาค ไหมล่ะอีกล็อบบี้ แต่ภาคบอลยูโรนะ แล้วนี่คือ comp อะไร อันนี้คือ comp Draven comp rapid fire อุ้ย ทันไหมเนี่ย กดแม่งเลย
Put a dent in 'em.
เปียวนี่อะไรเนี่ย ตัวนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับชาวบ้านเขาเลยเนี่ย ไฮเปอร์แฟง กักเก็บ ความเสียหายที่ทำได้ตัวหลังผ่านไป4วิสร้างความเสียหายที่กักเก็บไว้เป็นความเสียหายกายภาพใส่เป้าหมาย คือเอาจริงอยากไปเล่นเซอร์ลีกับไอเนี่ย Draven อะ เฮ้ยนี่ไงเรือบอง
Secrets are coins better saved.
Comp นี้ comp นี้ comp นี้เลยปกติทั่วไปเลย ต้องเล่นให้แผลใช่ไหม อัพเวลเลยเพิ่มโอกาส high roll 4แบชชั่นหรอ มันเป็นเวอร์ชัน cash out ไอเนี่ย เวอร์ชัน cash out cash out Cypher อะ แต่ไม่รู้ว่าทันป่ะนะ อันนี้มาแบบเข้าแบบมั่วๆเลย มั่วทรงมาก่อนเลย คือไอ้นะมันไม่จำ Cypher มันไม่จำเป็นต้องแพ้รัวป่ะ มันแค่ว่าได้รับข้อมูลจากการพ่ายแพ้รอบต่อสู้เพิ่มขึ้น อ๋อมันต้องแพ้ต่อเนื่อง อ้าวกูไม่รู้ละมัวแล้วกูสรุปคือมันต้องแพ้ต่อเนื่อง แล้วไป cash out อีกทีตอน last stand พ็อกเลยนะ cast stage 5หน่อยอยากรู้มันได้อะไร จริงๆอันนี้ว่าจะเล่นแบบเล่นมั่วๆไปเลย มั่วๆไปเลยอะครับ อันนี้เซอริ ได้แล้วทำเซอริแต่คือแม่งเป็น Hyper Fang แม่งก็กากอยู่ดีป่ะ <laughs> ขอเช็ค stat หน่อยดิไม่น่าทัน น่าจะ43 47เดี๋ยวลองดูครับ จริงๆผมกะจะเล่นแค่ Draven 3 ดาวนั่นแหละ แล้วก็ cash out อะไรก็ค่อยว่ากันไม่ได้แบบซีเรียส ผมหยิบช็อปเกตมา แล้วผมรู้สึกว่าตัว3 บาทที่มันเก่งที่สุดคือ Draven กับ item เซตเนี้ย โอ้ย ต้อง roll ยังเนี่ย
Let's admire me.
ใจกูน้องกูจะต้อง roll แล้ว จริงๆเรา roll คู่ไอ้นั่นไปก็ได้นั่นอะ ชื่ออะไรวะ แต่ไม่ต้องหรอก เดี๋ยววุ่นวายว่าวุ่น กุนซู Hyper Fang stat -0.04 ไม่แย่หรอกมั้ง ยังไง carry หลักเราเป็น Draven มั่ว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 ทรงทรงมั่วมั่วทรงทรง เก็บข้อมูล
Mortality is truly divine.
ลงข้อมือ กูอัพทำไมไม่รู้ ตัวเนี้ย
Let's get cracked.
กูต้องโลเวล7ป่าวะพี่ ช่างแม่งกูโลเวลเนี่ยแหละ อุ๊ย
Light comes hope.
เดี๋ยว หมดแล้วเหรอ หมดแล้ว ธนูแม่งเยอะเกินปึ๊บ ปึ๊บทำของให้เสร็จได้ป่าวะ item แสง item support complete anvil Coronation ชอบเป็นการส่วนตัว 47 47 จะได้ cast จิบเท่าไหร่วะเนี่ย
Who wants some Draven?
กลัวว่ะจริงๆไม่อยาก roll 7เว้ยอยาก roll 8เลยเพราะว่าเดี๋ยวมันยังไงมันได้ช็อปกิจแต่ถ้าไม่ฮิตเนี่ย น่าจะชิบหาย ออก47นะครับออก47มันคือรอบคีฟใช่ปะรอบคีฟน่าจะเล่นทันอยู่มั้ง
And the home team bounces back.
Last stand จริงอันนี้ก็น่าหยิบนะแต่ว่าอยากได้เงิน ก็เลยเอา5 บาท
Well, hello there, handsome.
มาถึงตรงนี้กูตายพอดีกูแพ้ตรงนี้เธอหน้าโลให้ชนะก็ได้มั้ง เผื่อได้ save หนึ่งชีวิตหรือยังไงก็ last stand ไปเลย item ดูกากๆว่ะ อยากได้จระเข้อะ แคทเอา300
I'm here.
อย่าหาทำนะเว้ยเล่นเดี๋ยวเราเล่นเดี๋ยวเราเอาเดี๋ยวนะ กูเก็บตัวแบชชั่นไว้ก่อนเลยจะได้เปลี่ยน ปั๊บ ปั๊บ ถ้ามีจระเข้ก็ใส่ปั๊บ เดี๋ยวโลตรงนี้ โลตรงนี้เงิน50เชี่ยแล้วกูต้อง cash out อีก โอ้ย
You're in my realm.
ปกติเวลามัน cash out แล้วแม่งเบนซ์มันจะเต็มนะ แล้วมันก็จะทำอะไรไม่ค่อยทันเท่าไหร่ ตายตายกูตายกูตาย400แม่งกูแคทเอา500วันนั้นกูยังแพ้เลย เก็บแม่งหมด
เก็บแม่งหมด
เฮ้ย
I hear the innocent cry out.
อะไรเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล เดี๋ยว หมดแล้วเหรอ กูตายเนี่ย อะไรเนี่ยดรอปอะไรมาอีกเนี่ย
Jinx? Stands for Jinx. I'm not messing around.
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ไอ้เฮียนี่เอามาทำอะไรเนี่ย ไม่ใช่อันเนี้ย ไอ้เฮียแป๊บนึง แบกไปก่อนได้ไหมเนี่ย มันต้องใช้อะไรถึงจะเป็น DY วะธนู กูแตก กูแตกแล้วใช่ไหม กูแตกหรือยัง5แบชชั่น
Well, hello there, handsome. Which way's the fun?
กูทำอะไรอยู่วะเนี่ย น้อง
Which way's the fun?
เฮ้ยจริงๆตรงเนี้ยถ้ามันได้ฟอนอีกอันนะแม่งโหดเลยนะเว้ย ตัวเดียวครับตัวเดียวเฮ้ยตรงนี้เราไปหยิบธนูในวงเราก็ได้ดีวายอีกอัน แม่งจะฮิตไหมเนี่ย ฮัลโหล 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 ตัวเดียว กูขอ ตัวเดียว ตัวเดียว ธนู โห item มึงแบบเต็มอะเต็มจัดเลยอะ แต่กูรู้แล้วกูต้องเอาตัวไหน มึงเลยโอเค เดี๋ยวนะ ต้องใส่ Edge of Night ว่ะ น้องตัวนี้มันต้องใส่ Edge of Night นะ ถอด Edge of Night ฟอน ตีกุนซูทิ้ง เว้ยทำไมมันยังรับได้อีกอะเมื่อกี้ผมยังไม่ได้รับเหรอ
Who wants some Draven?
What the fuck? ฮะ ผมยังไม่ได้ เหรอ งงอะ แล้วนี้ใครถือเนี่ย เมื่อกี้กดเก็บ เมื่อกี้ผมกดเก็บผมไม่ได้ cash out ฮัลโหล เดี๋ยวก่อน item นี้มันเวอร์จัด เดี๋ยวแล้วผมใส่ฟอนใครอ่ะ ใครแม่งเป็น carry ได้อีกวะบ้านกูเนี่ย เองไง
Die or something.
เองเป็น carry ได้อีกตัวนะเนี่ย สนใจไหม โอ้ อยากเอาไนท์วาวให้ไอ้นี่เลยว่ะ ไหนดูหน่อยดิบ้านแอนนี่อ่ะ บ้านแอนนี่อ่ะขอดูหน่อยดิ เดี๋ยวผมอยากได้จระเข้ว่ะ
We crushed it!
ขอจระเข้ได้เปล่า
Light becomes hope.
เฮ้ยเรา เก็บไอ้นี่ 3 ดาวเนี่ยเดี๋ยวมันโลเดี๋ยวมันโลตรงนี้เราซื้อหมดเลยเซนน่าโอเคปะ มา
Impending doom. Exciting, isn't it?
โหล
I'm here!
จระเข้อยู่ไหนจระเข้
I'm here!
จระเข้
Die or something. Light becomes hope.
หมดแล้วเหรอ
Man, I'm good.
Got a whole lot of ugly in my sight.
Time to introduce myself.
ของแท้งอัน นี่ไงจระเข้2 ดาว2 ดาวเลยนะ กูแพ้ไหมเนี่ย
Darkness to darkness. Light.
เฮ้ยไม่แพ้ใครแล้วมั้งโหดขนาดเนี้ย ขาดบาทหนึ่งอีกเอ้า อ่ะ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  Last stand Cypher บวก last stand Hello YouTube Hello Hello YouTube Hello YouTube เมื่อผมกดผิดไปกดเก็บแต้ม ไม่แต่ถ้าเกิดมาแคทเอาตอนนั้นผมเล่นไม่ทันนะเว้ย ถูกปะเฮ้ยอะไรเนี่ยกูโดนเกียร์แล้วเนี่ย เก็บตัวละครเยอะจังเลย4 บาทอะ
We crushed it!
จะฮิตยังโห คนกำลังจะเกิดแม่งโดนคุมกำเนิดนะเว้ย การเล่นต้องเล่นปะ เอ้ยจะฮิตแล้วนี่ เรายืนตัวบังไว้ได้ปะ ยืนตัวยืนบังไว้ เออแม่งฮิตยังวะ แม่งไม่มาส่องกูด้วยซ้ำ สายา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  เฮ้ย double kill ปะเนี่ย double kill ได้ปะ มันเกิดอะไรขึ้นกับบอร์ดกูมองไม่ทันด้วยซ้ำรู้แต่ carry มันเยอะมากในบอร์ดตอนนี้ เฮ้ย10อนิมากูโดน10อนิมา ฮัลโหล กูโดนยังเนี่ย เหมือนจะโดนแล้วนะ แต่ยังก่อน นี่ใส่ให้ใครได้บ้าง ใส่ให้ใครไม่ได้เลยเหรอ กูไม่ใส่ก็ได้ทั้งนั้นนะ
You're in my realm now. My world.
YouTube ปะเนี่ย โดนเกรียนนะ โอเค ไปแล้ววันนี้ ทุกคน คนเรามัน อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดครับ ชีวิตคนเรา